ครับ สวัสดีครับ พบกับ ครูโตนะครับ ครูสกลระดับตำบลทองเอน วันนี้จะมาพามาชมแหล่งเรียนรู้ด้านอาชีพนะครับ ของสกลระดับตำบลทองเอน ซึ่งก็คือ แหล่งท่องเที่ยววิถีเกษตร วิสาหกิจชุมชน ขนมหวานทองเอนนะครับ วันนี้ก็ ผมอยู่กับประธาน ของรัฐวิสาหกิจชุมชนนี้นะครับ ขอเชิญประธานแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะหยาดรุ้งวัชรพลชัย ประธานกลุ่มขนมหวานทองเอนค่ะ
ครับ ในกลุ่มเนี้ยครับมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ
ค่ะ ขนมหวานทองเอนนะคะ ก็แปรรูปผลผลิตทางการเกษตร มีกล้วย เผือก มันถั่ว แล้วก็ลูกเดือยค่ะ เมื่อก่อนนี้คือบ้านเราอะกล้วยเยอะ เราก็แปรรูปกล้วย ต่อมาก็เพิ่มผลิตภัณฑ์เป็นเผือกมัน
ครับ
ของทอดอะค่ะ
ครับ แล้ววันนี้ที่ วิสาหกิจชุมชนทำผลิตภัณฑ์อะไรอยู่ครับ
วันนี้ทำเผือกทอดค่ะ
ครับ อย่างนั้นผมจะขอเข้ามาดู วิธีการผลิตหน่อยได้ไหมครับ เพื่อที่แบบให้ผู้ชมเขา
ค่ะ
สนใจเผื่อจะทำตามบ้างถ้าอยากจะเข้ามาเรียนรู้นะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปดูการทำเผือกทอดกันเลย
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ไปค่ะ วันนี้เดี๋ยวพี่จะให้
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญคือประทีปพาคุณโตไปดูกระบวนการผลิตทั้งหมดนะ
อ๋อครับ คนไหนครับ เดี๋ยว
หายไปแล้ว
เราไปเดินดู
เดี๋ยวเราไปดูกระบวนการผลิตก่อน เดี๋ยวให้ประทีปแนะนำ
มาพอดีเลยครับ
ประทีปมา พาครูโตไปดูกระบวนการผลิตเผือกหน่อย
โอเค ครับ โอเคนะครับ ก็ นี้คือแนะนำตัวให้ผมหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อประทีปค้างนุ่มอะค่ะ เป็นผู้ในการทอดเผือกอะ
โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูเผือกเลยนะครับ งั้นผมขอยืมตัว
ใช่ เดี๋ยวมอบหน้าที่ให้ประทีปพาไปเลย
โอเคครับเราไปกันเลยครับ
วันนี้เราจะพามาดูในการปอกเผือกกันนะคะ
ครับ โอ้ ตรงนี้เป็นสถานที่ปอกใช่ไหมครับ ที่แยกจากมา
ใช่ค่ะนี่เป็นที่ปอกเผือกค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณยาย สวัสดีครับ โอ้ ปอกเผือก แล้วเผือกตัวเนี้ย เราใช้เผือกเป็นลักษณะอะไรครับ
เผือกหัวใหญ่หน่อยนะคะ แล้วเป็นเผือกที่แก่งอะค่ะ จะทอดออกมาดีหน่อยค่ะ
การปอกเป็นยังไงครับนายลองอธิบายให้ผมฟังหน่อยครับ ต้องทำยังไงบ้าง
อันแรกนะคะ เผือกถ้าอันนี้เผือกเราดูสะอาดเราจะมาขูดตรงนี้ค่ะ ขูดให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วเราถึงจะใช้มีดปอกได้
ครับ มีปอกก็คือแบบนี้
ใช่ค่ะ อันนี้คือมีดปอกค่ะ ตอนขูดเราใช้มีดอันนี้
ครับ
ขูดผิวมันหน่อยนะคะ มันจะเป็นขี้ผงอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ออกนะครับ
ขูดนะคะ มันจะได้ดูเกลี้ยงเวลาปอกแล้วจะ
เราต้องล้างน้ำไหม
ไม่พอ ถ้ามันเป็นขี้โคลนมาเราต้องฉีดค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่เปลือกอันนี้เขาล้างมาให้เราแล้วอะค่ะ
อ๋อ เปลือก แล้วก็ พออุปกรณ์ได้ไหมครับ ขออนุญาตหยิบอุปกรณ์ให้ผมดูหน่อยครับเดี๋ยวผมหยิบให้ครับ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นมีดปอกผลไม้ละค่ะมีดปอกธรรมดา
แล้วเราก็มาใส่
อันนี้ด้ามหักแล้วป้าแกมาใส่ด้ามใหม่
ครับอ๋อเดี๋ยวผมขอดูก็คือถ้าเป็นมีด ปอกผลไม้เลยซื้อมาแต่อันนี้คือมันหักแล้วนะครับเป็นตัวนี้อันนี้ไม่ได้เป็นเทคนิคพิเศษ
ใช่ค่ะมีดปอก ไม่ใช่ค่ะป้า
ปอกได้เลยนะครับ
ใช่
ครับก็มีตัว
อันเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะแต่อันนี้มันไม่ค่อย
ก็คือใช้ แบบนี้นะครับปอกใช้เวลาปอกนานไหมครับต่อลูก
ใช่ค่ะ
ไม่นาน ไม่นาน
ไม่นานเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดู การปอกหนึ่งลูกนะครับ
ค่ะป้า
อันนี้นะครับอันนี้ตัวถนัด ดูนะครับ ใช้เวลาจับเวลากันเลยนะครับปึ๊บปึ๊บ จริงๆก็มีแข่งขันนะถ้าเมื่อก่อนรายการอะไรนะ มันมีแข่งเคยดู เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
แต่งให้มัน
แล้ว
แล้วก็แต่ง
แต่งให้มันอันดำๆออกให้หมด
ให้ดำๆออกให้หมดนะครับ แล้วก็ตัดหัว
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ตัดหัว เก็บรายละเอียด
ตัดหัวตัดท้าย
ตัดท้าย
ค่ะ
ครับไหนขอหยิบมาดูนะครับพอได้ตัวนี้แล้วเราไปทำยังไงต่อครับ
แล้วก็ไปล้างแล้วก็หั่น
หั่น
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการหั่นกันต่อ
ใช่ค่ะเอาไปล้างน้ำแล้วก็มาหั่นต่อ
ครับผม ครับเดี๋ยวเราไปเอาไปหั่นกันต่อเลยครับเดี๋ยวเดินไปกันเลยครับ
จากที่เราได้เผือกปอกมาแล้วนะคะเราก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดเพื่อทำในการหั่นนะคะพี่อันนี้คือการล้างน้ำของเรานะคะพี่
เดี๋ยวนะครับ
เผือกที่เราปอกมาจะได้เป็นแบบนี้ค่ะ
เราปอกอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เอามาลงใส่ใน
ใช่ค่ะ ใส่ตะกร้า
ตะกร้านะครับแล้วก็ล้างในขอรบกวน
ค่ะ
ต้องล้างยังไงอธิบายให้ผมดูหน่อยอันนี้คือเปิดตัวนี้ฮะ
ล้างน้ำแค่เปิดแล้วค่ะพี่อย่าหนูปั๊บ
เดี๋ยวผมจะช่วยด้วย
ค่ะ พี่เปิดลงมาข้างล่างอ่ะค่ะใช่ค่ะเปิดลงมาเลยค่ะพี่เดี๋ยวมันไหลเอง
เปิดลงนี้ เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ผม
แล้วก็ฉีดน้ำใส่ยางค่ะ
ฉีดน้ำไปนะครับ ตัวนี้
ค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสะอาดหรือเปล่า
ก็เราล้างให้มันไม่มีขี้ดินเกาะที่ลูกเผือกอะค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็ใส่ตะกร้าเพื่อไปทำ
ครับ อ๋อล้างทีละลูกเหรอครับ
ไม่ทีละลูกเราล้างไปพอมันเปียกนะคะแล้วเราก็หยิบขึ้นไปใส่ไว้ตรงนี้ก่อน
ล้าง อ๋อคือหยิบขึ้นมาอย่างนี้เลย
ค่ะเอาไปเพื่อในการหั่น
จนหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่เราทยอยขึ้นนะคะแล้วพอเราเสร็จแล้วเราก็มา
โอเค
ราดน้ำมันอีกทีเพื่อเอาไปหั่นนะ
พอเสร็จจากตรงนี้แล้วก็ลงมา
พอเราไปอันนี้เราไปหั่นพอเราล้างแค่นี้พอไว้ก่อนแล้วอันนี้ไปหั่นก่อน
พอไปหั่นเสร็จคือเอาตัวนี้ไปหั่น
ล้างแค่พอประมาณค่ะ
ครับผมแล้วก็ตัวนี้ไป
จากการล้างแล้วอันนี้ก็คือเครื่องหั่นนะคะหั่นเผือก
ครับเดี๋ยวลองดู
ค่ะเดี๋ยวเราจะหั่นให้ดูนะคะ
แผ่นมันก็จะ
แผ่นจะออกมาบางใช่ค่ะ
เสมอกันเลยนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ยังไม่มีเครื่อง ก็ต้องใช้
มีดปอกสไลด์แหละค่ะ
มีดหั่น บอกได้ไหมครับว่า ความบางของมันเนี่ยประมาณเท่าไหร่ไหนหยิบขึ้นมานะครับหยิบให้ผมดูหน่อยฮะ ความบางนะครับขออนุญาตจับได้ไหมผมไม่ได้ถุงมือ
ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่นะครับความบางนะครับก็คือ ประมาณ มิลหนึ่ง
ใช่ค่ะ
มิลหนึ่ง2 มิลนะครับแล้วก็หั่นเป็นอย่างนี้ ครับโอเคครับผม
ค่ะ
ครับก็ ผู้ชมบางท่านนะครับอาจจะสงสัยว่าถ้าตัวเราเนี่ยไม่มีเครื่อง สไลด์แบบนี้ แล้วเราจะทำได้ไงครับก็คือจะใช้อุปกรณ์นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวขอให้พี่ทิพย์อธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็น เครื่องสไลด์มือค่ะ
แบบนี้นะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยว
มันเป็นอย่างนี้
ลองสาธิตสักอันหนึ่งทำยังไงครับวิธีการทำ ปึ๊บ ปึ๊บ ครับก็จะหล่นมาก็จะได้
มันก็จะออกมาเหมือนกันอย่างนี้ค่ะ
อ๋อไหนขออีกสัก2-3 ที1 2อ๋อโอเคครับ
ค่ะอันนี้เขาใช้สไลด์มือค่ะ
เป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะครับผู้ชมทางบ้านไม่ต้องเป็นห่วงว่าถ้าเราไม่มีเครื่องแล้วเราจะทำได้อย่างเขาไหมครับได้เหมือนกันเลยเดี๋ยวลองเปรียบเทียบนะครับ
ได้ค่ะ
ที่ทำจากเครื่อง กับตัวสไลด์ เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย โอเค ครับหลังจากที่เราได้ สไลด์มาแล้ว ก็จะมาทอดนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ประทีปเนี่ย อธิบายวิธีการทำเห็นเมื่อกี้มีวัดอุณหภูมิอะไรตั้งแต่ตรงนี้เลยให้ผมเลยครับไหนลองให้ผมเลยครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นการทอดนะคะเราก็ใช้ไฟประมาณ ค่อนข้างแรงหน่อยนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันไปประมาณ
ครับ
ครึ่งกระทะอะค่ะพี่
ครับ
แล้วเราก็ใช้อุณหภูมิในการทอดอยู่ที่150องศานะคะ ได้แล้ว
ถ้า
ถ้าอุณหภูมิไม่ถึง150มันก็จะไม่พองไม่ฟูขึ้นมาค่ะพี่
อุณหภูมิ ถ้าเกิน
ถ้าเกินมันก็จะไหม้อะ
ไม่เลยครับ
ใช่
ครับนี้ลงไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ทอดทีหนึ่งก็คือ
ทอดทีหนึ่งประมาณ
เท่านี้
โลครึ่งถึง2 โลที่หั่นมาแล้วอะค่ะพี่
ครับ ถ้าเราไปทำถ้าเรายังไม่ได้เป็นโรงงานใหญ่ๆเงี้ยเรามีวิธีคำนวณไหมว่า
กระทะน้อยๆบ้านเราเหรอคะ
ใช่ครับ
ก็ประมาณ
คือให้ท่วมน้ำมัน
ใช่ประมาณท่วมน้ำมันค่ะพี่ เราใส่ไปพักหนึ่ง
อันนี้
แล้วมันก็จะเดือดนะคะพี่แล้วเราก็
มีจับเวลาไหมครับหรือว่าสังเกตเอา
สุกประมาณ5 นาทีพี่
5 นาที
เดี๋ยวถ้าเราทอดมันเป็นมันจะสังเกตได้ค่ะพี่
ครับ
ประมาณกระทะนี้ก็ประมาณ5 นาทีอะค่ะพี่
ครับ
แล้วเราตีให้มันออกจากกันถ้าไม่นั่นเปลือกมันจะติดกันเป็นปึกนะคะ
เราต้องคอยคนใช่ไหมครับ
ค่ะคอยตีแล้วก็จะกลับมัน ประมาณ5 นาทีค่ะกระทะนี้
กลิ่นเริ่มหอม
กินเผือก
มันจะมีกลิ่นของมันนะกลิ่นเผือก
ใช่กินเผือกใช่ค่ะ
เวลาสุกแล้วเนี่ย มันจะมีสีต่างไปไหมครับหรือว่าเป็นสีนี้
เป็นสีมันจะออกบางหน่อยอะค่ะพี่มันจะเห็นใสกว่านี้หน่อยอะค่ะ
โอเค ครับ ระหว่างนี้เราก็จะรอให้เผือกสุกนะครับเราก็จะถามพี่ว่าพอสุกแล้วเราจะไปทำอะไรต่อ
พอสุกแล้วตักขึ้นนำไปสะบัดน้ำมันออกอะค่ะพี่
ครับไหนมาดูเครื่องนะครับ
ค่ะ
ตักขึ้นมาไว้
ตักขึ้นมาใส่ตรงนี้แล้วก็เอามาเทใส่เครื่องสะบัด
ตรงนี้นะครับ สะบัดน้ำมัน โอเคจากนั้น
ค่ะสะบัดน้ำมันจากนั้นเราไปเทคัดเราจะคัดกับแผ่นที่เป็นแผ่นนะคะแผ่นครึ่งหรือมีหนอนเราเอาออกค่ะ
โอเคครับ ครับ มีหนอน
เป็นจุดดำๆอะค่ะพี่ <laughs> แมลงมัน
อ๋อมีหนอนจุดคือเป็นตำหนิเราเอาออกครับ
จุด ใช่เอาออก
แล้วก็รอไหมครับรอหลังจากพอคัดรอให้น้ำมันสะเด็ด
คือเราสะบัดแล้วก็ไปคัดเสร็จแล้วก็ใส่ตู้อบได้เลย
ตู้อบนะเดี๋ยวเราระหว่างนี้เราไปดูตู้อบกันนะครับเดี๋ยวเดินตามมาเลยนะครับ โอ้โทษนะครับ ครับอันนี้ก็เป็น
อันนี้เป็นตู้อบค่ะ
โรงเรือนนะครับที่นอกจากจะมีเผือกทอดแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆมีอะไรบ้างครับ
มีกล้วยหอมอะค่ะ
ครับกล้วยหอม
อันนี้ค่ะกล้วยหอมทอด
กล้วยหอมทอด ครับ
ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นลูกเดือย
ตัวนี้ ลูกเดือยนะครับ
ค่ะลูกเดือย
ครับผม
ลูกเดือย
แล้วก็อันนี้คือหม้ออบ
ตู้อบอะค่ะ
ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็น
อันนี้เป็นเตาอบอะค่ะพี่ตอนนี้เราอบถาดเพื่อจะ
อธิบาย
เอาไปใส่ตัวเผือกอะค่ะพอดีเราล้างแล้วมันไม่แห้งแล้วก็ถาดมาอบให้มันแห้งก่อน
อ๋อไออุปกรณ์อบนี่เราต้องแห้ง
ใช่ค่ะแห้งค่ะ
นะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ใช้หม้อที่บ้านได้ หม้ออบไก่ทอดอะไรพวกนี้
ถ้าไม่ อ๋อได้
ครับ
ค่ะอันนี้เราอบให้เพื่อมันกรอบขึ้นนิดนึงแล้วก็ยืดเวลาในการรักษามันจะอยู่ได้นานกว่าถ้าไม่อบก็ได้ค่ะมันจะอยู่ได้แค่ไม่กี่วันถ้าอบอย่างนี้เราอยู่ได้เป็นเดือน
กี่เดือนนะครับ
เป็นเดือนนะคะ
เป็นเดือน
ค่ะ
ครับแล้ว ตั้งค่ายังไงครับ
อ๋ออุณหภูมิเราตั้งการอบอยู่ที่85นะคะ อย่างเงี้ย
85
จะอบไปประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ
ชั่วโมง ครับ
เราจะอบไว้ที่ 2
85 องศา
ใช่ค่ะ
เซลเซียส
ค่ะ
หรือว่า 45 องศาเซลเซียส
ใช่
85 ตัวนี้เป็น SV เป็นค่าของเฉพาะของเขานะครับเดี๋ยวเราต้องไปศึกษากันอีกทีพอเสร็จจากตรงนี้แล้วเราก็จะเข้าสู่กระบวนการ
การแพ็ค
แพ็คเลยนะครับ
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวคราวนี้ เราจะมารอ
เผือกสุก
เผือกสุกแล้วก็ จะ ทำให้ท่านผู้ชมดูว่าเขามาใส่เครื่องอบกันยังไงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็
อันนี้สุกแล้วนะคะเรานำขึ้นจากกระทะ
สุกแล้วนะครับขึ้นมาเดี๋ยวขอ
ใส่กระทะแล้วเรามาใส่หม้อนี้นะคะ
ใส่ เสร็จแล้ว ใส่เลยครับ
แล้วก็อันนี้ แล้วเราก็ยกขึ้นไปคัด
โอเคครับ
ค่ะ นี่นะคะ
โอ้วันนี้ได้ มาตะลุยโรงงานเลยนะครับดูว่า นี่ใช้ได้นะครับใช้ได้ใช้ได้
ต้องค่อย
ค่อยๆครับแล้วอันที่แตกล่ะครับ
ๆแตกแล้วก็จะแยกไปเป็นเศษ
อ๋อ คือเมื่อกี้ถ้าเรา เสด็จน้ำมันใช่ไหมครับไว้นานจนเกินไปเนี่ย
ใช่
แล้วพอมันจะแข็ง ถ้าเรามาเข้าเครื่องมันจะแตกใช่ไหมครับ
ปั่น แต่
อย่างนี้ถ้าจริงๆเราต้องใช้นะขึ้นปุ๊บ
ขึ้นพอขึ้นจากกระทะเราก็มีคนยกเอามาใส่เลยค่ะ
แล้วก็ใส่เลยครับต่อเนื่องกันไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวก็คัดเป็นแผ่นนะครับคัดแผ่นที่สมดุลกับไม่มีสีครับโอเค
ตอนร้อนๆมันจะไม่แตกถ้าเราทิ้งให้มันเย็นหรือว่าเราเอาของเย็นอย่างเงี้ยไปแตก น้ำมันก็ไม่ออกใช่ไหมคะก็จะแตกแต่เราของกรอบของฟัง
ครับตอนนี้เราก็ ออกจากโรงผลิตมาแล้วนะครับ เข้ามาอยู่ที่โรงแพ็คนะครับห้องแพ็คเขาเรียกห้องแพ็คครับก็เดี๋ยวนี้เราจะมา
ค่ะอันนี้ห้องแพ็คจ้ะ
ต่อยอด ความรู้กัน หลังการผลิตว่าเราจะ เผือกที่ทอดมาได้เนี่ยเราจะไปทำอะไรต่อได้บ้างหรือว่าแล้วเรามี
จ้ะ
รูปแบบการขายยังไงครับเดี๋ยวก็จะให้ท่านประธานอธิบายให้ฟัง
รูปแบบการขายยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะก็หลักๆคือขนมหวานทองเอนเนี่ย ผลิตตามออเดอร์ก่อนผลิตตามออเดอร์เราก็จะแพ็คเป็น ถุงใหญ่ๆเลยถุงละครึ่งโลถึงละโลนึง ใช่ไหมแล้วก็มีอีกแบ
หยิบให้ดู
บหนึ่งก็คือแบบแพ็คเล็กอย่างนี้สำหรับลูกค้าที่ request มา อันนี้เหมือนเอาไปแจกลูกค้าซื้อไปแจก ลูกค้าซื้อไปทำบุญ ก็จะทำหรือว่าทำเบรกขนมเบรกก็จะทำเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะแพ็ค ตามใจลูกค้าตามออเดอร์ ประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมครับที่บอกว่า แพ็คเป็น
ขาย ขายลูกค้าเป็นกิโลใช่
ขายเป็นกิโลนะครับ
เราก็จะชั่งถุงละ2 โลแล้วก็ส่งให้ลูกค้าเลยลูกค้าก็ไป repack เป็นแบรนด์ตัวเอง
ครับมีลูกค้า
สามารถสร้างอาชีพให้กับ อะไรนะ คนอื่นได้อีก
ครับผมขออนุญาตนะครับ เป็นเปิดเผยได้ไหมครับแบบ ยกตัวอย่างลูกค้าใกล้ๆตัวเราแบบมีแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะที่แบบว่าเขาไปทำยังไงพอได้เป็นอย่างนี้ไปแล้ว
กิโล ได้เป็นอย่างนี้ไปแล้วใช่ไหมคะเขาก็ไป แพ็คใส่ถุงซิปล็อกเป็นแบรนด์ของเขาขายตามร้านคาเฟ่ขายตาม อะไรอะร้านค้าเล็กๆในหมู่บ้านหรือว่าบางลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหญ่อะเขาก็แพ็คไปแพ็ค
ครับ
ขายที่
อ่า
เขาเรียกอะไร modern trade เหรอหรือร้านค้าที่มัน
ครับ ร้านค้าที่ทันสมัยหน่อย
ที่ทันสมัยหน่อย
ครับ ก็คืออย่างนี้นะครับคือทำให้ผมเข้าใจคือพอได้เป็นตัวนี้แล้วลูกค้ามาสั่งทำอย่างเช่นลูกค้า
ใช่
ร้านคาเฟ่เขาจะไปขายในของเขาเขาก็มาสั่งเราทำก็ติดแบรนด์ของเขาเขาไปแพ็คต่อหรือถ้าบางทีเขาไม่มีเครื่องแพ็คเขาให้เราแพ็คของเขาเลย
อืมร้านค้า ใช่ ใช่ติดแบรนด์ ใช่ครับ ก็เราก็แพ็คถุงซิปล็อกธรรมดานะคะให้เข้าไป
ให้เขาไป โอเคครับแล้วอย่างนี้ ลูกค้าที่อยากจะทำเป็นอาชีพเนี้ยอยากจะมีอย.มีอะไรเงี้ยเรามีบริการอะไรไหมครับ
หมายถึงทำอย.เหรอ
สมมติผมจะสร้างแบรนด์ตัวเองมาสั่งที่นี่ทำแล้ว
อ๋อสร้างแบรนด์สร้างแพ็กเกจใหม่
ครับ
ไหมได้ค่ะก็มา อะไรนะเหมือนเราจะเป็นผู้ผลิตผลิตโดยเราผลิตโดยขนมหวานทองเอนแล้วก็จัดจำหน่ายโดยลูกค้าจัดจำหน่ายโดยครูโตอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับแล้วถ้า
เราก็ขออย.ให้
คือที่ วิสาหกิจชุมชนก็จะมีขอยอให้ครับ
ค่ะ มีอย.มีค่าใช้จ่าย
ครับแล้วมาถึง ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก็คือ ช่องทางการติดต่อของที่นี่หรือว่าแนะนำโปรโมทตัวนี้ครับว่าเผื่อจะมีคนที่มาดูจะมาเป็นลูกค้าของเราใหม่
อ๋อ ค่ะลูกค้าใช่ไหมมีสองอย่างนะคะ ขนมหวานทองเอนเนี่ยก็รับจ้างผลิต OEM นะคะในแบรนด์ลูกค้าต่างๆ แล้วแต่ลูกค้าอย่างเผือกเนี่ยมีหลายแบรนด์มาก มีแบรนด์ช้างเผือกก็มีนะคะ ใจไทยที่เราเคยทำให้หลาย ๆ แบรนด์ แล้วก็สำหรับคนที่อยากฝึกอาชีพ เราก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะคะ สอนให้ฟรีไม่คิดตังค์สำหรับการสร้างงานสร้างอาชีพค่ะ ช่องทางติดต่อก็จะมี Facebook นะคะ ไม่ใช่สิเขาเรียกว่า
เพจ
เพจชื่อขนมหวานทองเอนค่ะ หรือว่าโทรเบอร์พี่ลุง 0617866789 ติดต่อเข้ามาค่ะ
เบอร์โทรอีกรอบหนึ่งครับ
เบอร์โทร 0617866789 ของพี่ลุงค่ะ
ช่องทางอื่นมีไหมครับ TikTok
TikTok TikTok ก็มีค่ะ TikTok ก็ชื่อขนมหวานทองเอน
ครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเอานี้ตัวนี้ไปวางก่อนครับ ก็ครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับได้มาเรียนรู้การทำเผือกทอดนะครับของวิสาหกิจชุมชนขนมหวาน
ทองเอน
ทองเอนนะครับแล้วมีความสนใจที่อยากจะสร้างอาชีพสร้างงานสร้างแบรนด์ตัวเอง หรือว่ามาฝึกเรียนสร้างโอกาสนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรกับช่องทางติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมในนามสกลระดับตำบลทองเอนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่หยาดลุงวัชรพลชัยนะครับ ประธานวิสาหกิจชุมชนขนมหวานทองเอนครับผม วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย